อนระวางภาชนะแล้วก็เคี้ยว เคี้ยวก็กำหนดรู้ที่ขาตะไคร้ ขยับขึ้นขยับลงแบบมีสติในการเคี้ยวดื่มกิน อันนี้จะกินเป็นบุญ ฉันเป็นบุญกินเป็นบุญด้วยการทำสติให้เกิดขึ้น ด้วยความรู้สึก ทุกคำกลืน อาหารล่วงเลยลำคอลงไปเราก็รู้ว่าอาหารล่วงเลยลำคอเราไป รสเปรี้ยวหวานมันเค็มจะดับ พอเลยลำคอไปแล้วเนี่ยรสเปรี้ยวหวานมันเค็มมันจะอยู่แค่ลิ้น พอเลยลำคอไปรสก็ดับเราก็รู้รสดับเรื่อยไปถึงกระเพาะ อาหารถึงกระเพาะเราก็สั่งให้ตักใหม่ อาหารคำที่หนึ่งคำที่สองปนกัน พิจารณาว่าอาหารปนกันมีลักษณะอย่างใด เราเรียนรู้ไปถึงกระเพาะลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่อันนี้ทำให้เรามีสติในการฉัน ฉันแบบพระพุทธเจ้าฉันแบบพระอรหันต์ ฉันแบบเราก็จะเพิ่งไปกลืน อาหารจะมีประโยชน์กับร่างกายมากถ้าเคี้ยวหยาบๆแล้วรีบกลืนก็ ทำให้รสอาหารนั้นไม่สมบูรณ์แล้วก็ทำให้ อาหารไม่เป็นประโยชน์เพราะอาหารหยาบ ดังนั้นพยายามทุกคำคืนเราก็พยายามพิจารณาทุกคำคืนว่าอาหาร ไปเป็นอะไร ตั้งสติฉัน ถ้าเป็นพระก็เหลือบตาลงต่ำ แลดูเฉพาะในบาตรไม่คิดจะมองบาตรผู้อื่น ไม่มองโน่นมองนี่มองเฉพาะภาชนะของเรา แล้วก็ไม่ยกโทษติเตียนคนอื่นว่ากินมากกินน้อยพิจารณาตัวเองให้เห็น ทุกคำกลืนอันนี้เป็นวิธีทางปฏิบัติของ พระพุทธเจ้าสอนเป็น ระเบียบวินัยเป็นเสขียวัตรวัดที่ภิกษุจะต้องปฏิบัติ กินเดินนั่งนอนนี่เองให้มีสติสังวรระวังไม่ให้ดัง ไม่ให้มุมมาม ไม่เลียช้อนไม่เลียริมฝีปาก ไม่ฉันสะบัดมือไม่ฉันทำให้กระพุ้งแก้มให้ตุย ไม่ฉันดังสุดๆไม่ฉันดังจับจับไม่ฉัน ไปคุยไป คืนอาหารแล้วจึงค่อยคุย อาหารที่อยู่ในปากเราก็จะไม่พูด พุทธเจ้าท่านบอกอาหารที่อยู่ในปาก ห้ามพูดคุยเมื่ออาหารล่วงลำคอไปแล้วจึงค่อยพูดคุยได้ อันนี้การเรียนรู้เรื่องการฉันแบบพระก็ถือว่าเป็นสติเป็นการสังวรระวังให้เกิดประโยชน์หุบปากเคี้ยวไม่อ้าปากเคี้ยวหุบปากไม่อ้าปากให้เห็นลิ้นในปากหุบปากเคี้ยว ฉันแบบหุบปากไม่เห็นฟัน ถ้าอ้าปากเคี้ยวแล้วก็ไม่สะอาดไม่เรียบร้อย จะเห็นฟันในปากเราอันนั้นเราก็มีสติในการเคี้ยวหุบปากเคี้ยว เหยียดรู้คูรู้ถูกปากอ้าอมเคี้ยวกลืนมีสติไปถึงลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ถึงกระเพาะ อาหารใหม่อาหารเก่าปนกันมีลักษณะอย่างใดก็พิจารณาเห็น แปรปรวนไปเป็นเลือดเนื้อผมขนเล็บฟันหนังเส้นเอ็น มาจากอาหารทั้งหมด อาหารนี้ก็มาจากต้นเดิมก็มาจาก ข้าวมาจากน้ำมาจากขนมสดข้าวสุก สิ่งอันนี้ที่เกิดมา ในกายเราได้นี้ก็เพราะ น้ำเลือดน้ำเหลืองของพ่อแม่ พ่อแม่ให้มา พ่อแม่เป็นต้นกำเนิดที่มีกายอันนี้ ถ้าเราไม่ได้เลือดเนื้อของพ่อแม่แล้วเราคงจะไม่มาได้ยินได้ฟังได้เห็นได้รู้อย่างนี้แน่นอน อันนี้ถือว่าต้นกำเนิดที่จะได้มารับอาหารอร่อยอร่อย มีสุขในความเป็นอยู่ในชีวิตนี้มาจากพ่อแม่ พ่อแม่เป็นผู้ให้สายเลือดให้สายกำเนิด ให้ชีวิตให้วิญญาณ ของเรามาคือให้กายเรามานะ ที่มีกายอันนี้ก็คือกายพ่อกายแม่เมื่อโตมาแล้ว ก็จึงได้มาอยู่ในลักษณะนี้แต่เริ่มต้นนั้น ท่านบอกว่าเพียงหยดเดียวสายเลือดเพียงหยดเดียว เพียงเท่าเมล็ด ถั่วงาเท่านั้นเอง แล้วก็มามีกายนี่เราก็ถือว่ากายนี้ทำประโยชน์ได้แล้วก็ เอามาทำบุญทำกุศลมาสวดมนต์ภาวนามาไหว้พระ มาพยายามนึกว่า บุญแล้วที่พ่อแม่ให้กายที่ดีของเรามา เราก็มาศึกษาธรรมะ เท่าที่เราจะทำได้แล้วเราก็มาหัดฝึกใจให้มีสติในการกินเดินนั่งนอน ฝึกไอ้ที่ยังไม่ฝึกกันเนี่ยกิน เวลาเราทานเราก็พยายามมีสติพิจารณาทุกคำกลืนไม่ให้ช้อนดังไม่ให้จานดังไม่ให้ส่งเสียงดัง ให้เป็นผู้ดีในการดื่มกิน ผู้ดีในการดื่มกินนั่นคือผู้ดีที่รู้จักระเบียบวินัย ศึกษาพุทธศาสนาจึงได้ว่าคนพุทธเราจึงน่ารักเพราะอะไรคนพุทธศาสนาเนี่ยไม่กระด้าง มีความอ่อนน้อมอ่อนโยนทั้งวาจาทั้งกายทั้งใจ จึงว่าพุทธศาสนาได้สอนให้คนมี ประเพณีวัฒนธรรมมีระเบียบวินัยในการเป็นอยู่ความเป็นอยู่นี่ เรียกว่าเป็นผู้ดี ผู้ดีในการกินเดินนั่งนอน มีสติระวัง คนมีศีลนี่ก็เรียกว่าผู้ดีนะ คนมีศีล5ศีล8ศีล10 227เนี่ยก็เรียกว่าผู้ดี ผู้ดีในระเบียบวินัยคำสอนพุทธเจ้า คือทำตาม โอวาทท่าน อันนี้เราก็ต้องพยายาม การเคี้ยวกินนะก็ไม่ให้ช้อนดัง ไม่ให้จานดัง ไม่ให้หล่นไปตาม สถานที่ที่เราทาน ถ้าเมล็ดข้าวสุกหล่นจะทำให้มดขึ้น ทำให้ไม่สะอาด เราก็ต้องรักษาความสะอาด กากหรือว่าเศษอาหารเราก็เก็บเอาไปทิ้งถังขยะ ไม่ทิ้งที่ฐานอาหารไม่โยนเรี่ยราด ถ้าโยนไปแล้วคนจะมาปฏิบัติธรรมในวันกลางคืนมานั่งมานอนก็มีมดกวน เพราะอาหารตอนเช้าก็ทิ้งไว้เรี่ยราด ฉะนั้นเราก็พยายามบอกเด็กๆให้เก็บห่อเอาไปทิ้งที่ถังขยะ จะทำให้เรามีความสะอาดฝึกไว้นี่มีประโยชน์ คนที่ไม่ฝึกก็เข้าในที่สะอาดก็ทำให้สถานที่ของเขา ไม่ได้รับ ความสะอาดกลับไปทำให้สกปรก ทีนี้เรามาเราก็เป็นผู้พัฒนาทางด้านจิตใจแล้วก็ต้องรู้จัก ช่วยสถานที่นี้ให้สะอาด ไม่ทิ้งเศษขยะอะไรเรี่ยราดเศษอาหารก็เก็บเอาไปทิ้ง อันนี้ฉันแบบมีสติฉันแบบพิจารณา ปัจเจเวคขณะก็คือพิจารณาที่ตัวเรานี่เอง เราลองฉันอยู่ที่วัดที่ฉันไม่ให้ดัง ฉันไม่ให้คุยกันดัง ไม่ให้มีภาชนะดังก๊อกแก๊กเนี่ย เพราะว่าเราฝึกยังไงได้แล้วเราก็เอาไปใช้ที่ไหนก็ได้ เป็นผู้ดีทุกสถานที่ ผู้ดีตามระเบียบวินัยจะอยู่เมืองไหน ไปเมืองนอกเมืองนาเขาเห็นคนไทยเขาว่า เป็นผู้มีมารยาทผู้ดี ที่รู้จักดื่มจักกินเพราะได้ฝึกไว้แล้ว การทำความดีทำให้เราภูมิใจว่า เราได้ทำความดีของเราก็พอใจดีใจที่ตนเองมีความดี คนที่ไม่มีความสุขใจเพราะไม่รู้ว่าตัวเองทำความดีเกิดมาแล้วไม่ได้สร้างกุศล อันแรงกล้าไม่ได้รักษาศีลไม่ได้ทำสมาธิ ก็ใจก็ไม่เย็น แต่คนเราได้รักษาศีลทำสมาธิใจก็เย็นใจก็ไม่ร้อนไม่อบอ้าว จะนั่งจะกินจะเดินจะนอนที่ไหนก็เป็นสุขปล่อยวางได้เป็นไม่มีทุกข์เก็บไว้ แต่คนไม่ได้ทำความดีไว้มีแต่ อดีตทำแต่บาปกรรมไว้นั่งที่ไหนมันก็คิดแต่เรื่องไม่ดี ความสบายใจความเย็นใจไม่มีกินก็ร้อนนั่งก็ร้อนนอนก็ร้อน ฉะนั้นเราต้องแก้ด้วยการสร้างกุศลของเรา ตัดตัวความตนีเสียดายตัดความโกรธพยาบาทออกไป แล้วก็ตั้งสติที่จะทำความดีให้ตนเองมากๆความพยายามที่จะทำเพื่อความดีให้มากนั่นแหละคือ สิ่ง ไม่ขอดบาตรไม่ขอด กะละมังไม่ขอดภาชนะพยายาม ตักแบบมีสติ ค่อยๆตัก ไม่ให้หกพอช้อนถึงปากค่อยอ้าถ้ายังไม่ถึงปากอย่าเพิ่งอ้าอ้าปากอม ชักช้อนเคี้ยว ชักช้อนมาวางไว้ที่ภาชนะแล้วจึงค่อยสั่งให้เคี้ยว ใส่ปาก ชักช้อนระวางภาชนะแล้วก็เคี้ยว เคี้ยวก็กำหนดรู้ที่ขาตะไคร้ ขยับขึ้นขยับลงแบบมีสติในการเคี้ยวดื่มกิน อันนี้จะกินเป็นบุญ ฉันเป็นบุญกินเป็นบุญด้วยการทำสติให้เกิดขึ้น ด้วยความรู้สึก ทุกคำกลืน อาหารล่วงเลยลำคอลงไปเราก็รู้ว่าอาหารล่วงเลยลำคอเราไป รสเปรี้ยวหวานมันเค็มจะดับ พอเลยลำคอไปแล้วเนี่ยรสเปรี้ยวหวานมันเค็มมันจะอยู่แค่ลิ้น พอเลยลำคอไปรสก็ดับเราก็รู้รสดับเรื่อยไปถึงกระเพาะ อาหารถึงกระเพาะเราก็สั่งให้ตักใหม่ อาหารคำที่หนึ่งคำที่สองปนกัน พิจารณาว่าอาหารปนกันมีลักษณะอย่างใด เราเรียนรู้ไปถึงกระเพาะลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่อันนี้ทำให้เรามีสติในการฉัน ฉันแบบพระพุทธเจ้าฉันแบบพระอรหันต์ ฉันแบบละเอียดก่อนค่อยกลืน ถ้าไม่ละเอียดเราก็จะเพิ่งไปกลืน อาหารจะมีประโยชน์กับร่างกายมากถ้าเคี้ยวหยาบๆแล้วรีบกลืนก็ ทำให้รสอาหารนั้นไม่สมบูรณ์แล้วก็ทำให้ อาหารไม่เป็นประโยชน์เพราะอาหารหยาบ ดังนั้นพยายามทุกคำคืนเราก็พยายามพิจารณาทุกคำคืนว่าอาหาร ไปเป็นอะไร ตั้งสติฉัน นะถ้าเป็นพระก็เลือบตาลงต่ำ แลดูเฉพาะในบาตรไม่คิดจะมองบาตรผู้อื่น ไม่มองโน่นมองนี่มองเฉพาะภาชนะของเรา แล้วก็ไม่ยกโทษติเตียนคนอื่นว่ากินมากกินน้อยพิจารณาตัวเองให้เห็น ทุกคำกลืนนั่นนี่เป็นวิธีทางปฏิบัติของ พระพุทธเจ้าสอนเป็น ระเบียบวินัยเป็นเสขียวัตรวัดที่ภิกษุจะต้องปฏิบัติ กินเดินนั่งนอนนี่เองให้มีสติสังวรระวังไม่ให้ดัง ไม่ให้มุมมาม ไม่เลียช้อนไม่เลียริมฝีปาก ไม่ฉันสะบัดมือไม่ฉันทำให้กระพุ้งแก้มให้ตุย ไม่ฉันดังสุดๆไม่ฉันดังจับจับไม่ฉัน ไปคุยไป คืนอาหารแล้วจึงค่อยคุย อาหารที่อยู่ในปากเราก็จะไม่พูด พุทธเจ้าท่านบอกอาหารที่อยู่ใน